ภาวนาก็ระวัง ระวังสิ่งที่ เราควรระมัดระวังเพื่อให้ใจเราบ่เสื่อมคลาย ระวัง ความ ที่เกียจคร้าน ความเกียจคร้านจะทำให้ เป็นไปเพื่อ บ่เกิดความสำเร็จ การปฏิบัติการภาวนา สำคัญคือ ความเพียรพยายาม เพียรพยายามทำแล้วแล้วเล่าๆดูแล้วดูเล่า ให้มันเกิดเป็นอุปนิสัย การดูลมหายใจ ในอิริยาบถ ต่างๆนั่งก็ดี เดินก็ดี การดูในอิริยาบถที่เดิน ดูลมหายใจพร้อมกับการก้าวขาไปข้างหน้า การเคลื่อนไหว ตัวนี้จะทำให้เรามีสติ สัมปชัญญะสมาธิ อยู่ในระดับพอดีกันเป๊ะก็จะบ่ ง่วงเหงาบ่เศร้าบ่ซึม ถ้าเรา ทำจั่งซี้อยู่ สติเราสิหลายขึ้น สติสัมปชัญญะสิมากสิหลาย และการที่เดินก็จะทำให้เป็นการบริหารร่างกายได้ดี ยิ่งเรามีสติรู้เมื่อ ต้องเข้าใจว่าเวลาก้าวขาไปข้างหน้า ถ้าอยู่คนเดียวก็ใส่คำภาวนาซอยนำพุทหายใจ เข้าโธหายใจออกเหยียบ พุทหายใจเข้า โธหายใจออกเหยียบพุทหายใจเข้าก้าวไปข้างหน้าโธหายใจออกเหยียบ รู้ลมหายใจ รู้ก้าวขาไปข้างหน้ารู้คำภาวนาพร้อมกันสามอย่าง การทำเช่นนี้จะทำให้ จิตเรารวมตัวได้ง่าย แต่มันก็จะทำ ไปเอื้อประโยชน์ต่อการเวลาสินั่ง หรือเวลายืนมันจะรู้ โดยเฉพาะที่บอกว่าทำความรู้กาย ดูกายทั้งปวงทั้งภายในทั้งลมหายใจและกายรูปกาย เวลาเราย่าง ก้าวขาไปเราก็สิเห็น การก้าวขาชัดเจนลมหายใจก็ชัด คำภาวนาชัด แต่มันก็มารู้กายทั้งหมดคือรูปกาย เราเห็นร่างกายเราย่าง เหมือนกับเราดูคนอื่นย่าง จะเห็นร่างกาย กายเจ้าของเคลื่อนไหวไปทางหน้า การก้าวขาไปทางหน้า เหมือนกับมองคนอื่น เหมือนกับเห็นคนอื่น ยิ่งเฮาเดินมีสมาธิมากขึ้น มากขึ้น สติสัมปชัญญะชัดขึ้น สติชัดขึ้น สัมปชัญญะชัดขึ้น มันก็ยิ่งเห็น รู้เห็นชัดเจน เฮาสิมีความ รู้ในใจเฮามีความเต็มรอบ มันจะเกิดความเต็ม มันจะมีความผ่อง เมื่อรู้กายรู้จันชัดขึ้น มันจะรู้ไปถึงความรู้สึก นึกคิด ความเย็นความร้อน ปรากฏในกายความอึดอัดความปวดรวดร้าว และเลยไปกว่านั้นมันก็จะรู้ไปถึงการ สภาวะที่จิตใจเคลื่อน ความคิด ความคิดบางอย่างการเฮาเคลื่อนไหวมันจะคิดเร็วพาด การเดินจงกรมจะต้องมันจะมีความคิดขึ้นมา คิดอันนั้น คิดอันนี้ เห็นชัด เพราะตาการเดินจงกรมมันเป็นการลืมตา เห็นชัด เห็นความคิดชัดขึ้น พยายามอย่าตามความคิด ตัวนี้มื้อนี้มาเว้ากันให้เข้าใจเรื่อง ความคิดนี่มันมีอยู่แล้ว แต่อย่าตามมัน จักหน่อยเดินไปเดินมา มันสิคิดที่ โอ้ เดินไปเดินมาสิได้หยัง ภาวนาส่ำนี้ ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สิบ่ดีบ่ อ่า ย่างลมเบิ่งลมซื่อๆ ภาษาเบิ่งลมหายใจซื่อๆ เบิ่งจั่งใดก็ได้ตั่ว ลางเทื่อย่างไปย่างมาคิดอยากไปเฮ็ดนั่น เหลียวเหลือบไปเห็นหญ้าเห็น อ่า กุฏิคือจะไปปัดไปกวาด นะ ไปกวาด หันก่อน ทำความสะอาดไปนำภาวนาไปนำก็ได้ตั่ว นี่ มันสิเป็นเองของมัน นี่ นี่ อาการเช่นนี้มันมี เราต้องรู้ให้ทัน เพราะฉะนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นจึงใส่ ข้อวัดเป็นเกณฑ์ว่า ถ้าเราสิปล่อยสำหรับผู้ที่เพิ่นเป็นแล้วมันแม่นอยู่ ผู้บ่ทันเก่ง เราสิปล่อยมันก็จักหน่อยก็ ย่างได้สองสามบาทเราก็ไปเฮ็ดอันนั้นละบาดนี้ ว่างเซาย่าง ว่าว่าสิมาย่าง ใครก็สิย่าง เบิ่งลมหายใจถิ่มซื่อๆ ไปปัดกุฏิสิบ่ดีบ่ ไปเทิงกวาดเทิงปัดภาวนาไปนำก็แฮ่งสิดีกว่านี้ตั่ว ว่าซั่นได้บาด เอาไปเอามาเลยหาความสงบบ่มี สติมันหลายโพด อันนั้นเขาเอิ้นว่าสติหลายโพด ถ้าสติหลายโพดบ่ได้ความสงบ ให้เข้าใจจั่งซี้ว่า ถ้าสติหลายโพดความสุขจะบ่มี มันสิเกิดความฟุ้งซ่านขึ้นไป เราคิดมันสิปั่นแล่น เอิ้นว่าผู้มีปัญญาหลายๆนะ คนมีสติหลายก็คือคนมีปัญญาหลาย ความคิดมันสิแล่นยิ่งเดินจงกรมนี่มึงคัก แห่งคิดหลายแห่ง ปรุงแต่งขนาด เจ้าน้อยมันเกิดปัญญาเด้ปัญญาตัวนี้บ่แม่นปัญญาเพื่อ หลุดพ้นได้ปัญญาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ขึ้นไปห่วยสิมานั่งมายืนหยัง มาย่างอยู่จังซี่สิได้ประโยชน์อีหยัง นี่โซเราไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำภาวนาไปนำก็ได้ตัวสัมปสาดูลมหายใจนี่ แต่ต่อไปมันก็สิบ่ได้ความสงบ มันก็สิบ่มีความสุขในใจ บ่มีความสุขในใจต่อไปสิค้ำหาความสุข สงบในใจบ่มี ใจเฮาสิห่างจากนี่ เพราะนั้นจึงว่าบ่อยากให้ประมาท ถ้าสิย่างเฮาก็ตั้งใจไว้ว่า เอาเถอะสามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมง จากนี้เฮาสิย่างตั้งนาฬิกาก็ได้ แต่ว่าครูบาอาจารย์ ที่เคยไปฝึกนำเพิ่น สายหนอ เพิ่นสิว่าว่าย่างหนอย่าง เดินหนอสามสิบนั่งหนอสามสิบเพิ่นสิกำหนดให้จังซั่น เดินหนอสามสิบนั่งหนอสามสิบนาที เฮ็ดให้มันได้เฮ็ดให้มันได้นั่นคือมันเป็นข้อวัตร ให้มันเป็นอุปนิสัย จำว่าจะเฮ็ดจั่งใดได้คันเฮ็ดจั่งซั้นมันสิคิดคือเว้านี่ มันต้องคิดสิไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ย่างไปนำเพิ่นว่าโอ้ย สิมาย่างจั่งพอปานนี้ เทิงย่างเทิงปฏิบัติก็ได้ตั่วขึ้นไปเฮ็ดงานเทิงปฏิบัติก็ได้ตั่ว ก็จริงอยู่ล่ะ แต่ว่า มันสิบ่ได้ความสงบระงับ เมื่อเราเดินจงกรม ถ้านี่เดินคือแนะนำนี่มันสิมีพละกำลังมีสติรอบคอบ มันจะไปควบคุมฮอดความคิดเฮา เห็นความคิดอยากไปอยากเปลี่ยนโอ้ยไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก่อนเฮาสิเห็นความคิดเกิดขึ้น เฮาบ่ไปตามมันเอิ้นว่าอยาก แต่ว่าเฮาบ่ไปตามความอยาก มันอยากไปเฮ็ดเฮาก็บ่ไปตามความอยากไปเฮ็ดกันซ่าความอยากมันอยากอยู่ตลอด มันอยากไปอยากเฮ็ดอยากทำอยากเปลี่ยนอิริยาบถมันเป็นเองของมัน เฮาบ่ไปตามมันเฮาเห็นว่า ความอยากหยุดที่ การที่เฮาบ่ ไปตาม เฮาบ่ตามมัน ความอยากมันก็ดับลงตรงนั้นคือเก่ามันบ่ไปไส อยากไปบ่พามันไปว่าซั่นนะ การเดินโยกมคือว่าให้ฮู้ตัวในขณะนี้ล่ะตัวสัมปชัญญะ สตินี่มันแล่นพรวดพราดไป สติมันระลึกได้สิ่งที่ทำคำที่พูด มีความคิดไปทางหน้ากับปานนั้น สัมปชัญญะฮู้ตัวว่าตอนนี้เฮาเฮ็ดหยังเฮาตั้งใจว่าสิเฮ็ดหยัง นี่นะ เฮาต้องมีสัจจะในตนเองต้องมีอธิฐานะบารมี เว้าถึงองค์พระชินสีห์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เว้าตรงนี้คือม่านแทรกนะเว้าเปรียบเทียบเนาะ ที่เว้าว่า เฮาสิเดินจงกรมเดินไปแน่ไปขึ้นไปขึ้นมาเว้ยสิมาเดินหยังพอปานนี้ เฮ็ดซำนี้เฮ็ดได้อยู่ไปเฮ็ดงานก่อนเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้นำซักผ้าไปนำภาวนาไปนำก็ได้ตัว ภาษาเฮ็ดซำนี้จิ๊บจ้อยว่าซั่นนะ นั่นล่ะคือม่านที่ว่าเอาเว้าถึง องค์พระศาสดาของเฮาพระพุทธองค์ ได้หญ้าคามาปูลงใต้ต้นโพธิ์ ทรงอธิษฐานใจว่า แม้นเลือดเนื้อจะเหือดแห้งไปร่างกายสูบผอมเฮาสิบ่ลุกขึ้น ตราบใดเฮาบ่ได้สำเร็จ ตรัสรู้เป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เฮาสิบ่ลุกขึ้นจากที่นี้ การนั่งครั้งนี้ก็คือเดิมพันโดยชีวิต แม้นเลือดเนื้อสิเหือดแห้งไป เพื่อก็นั่งลง เมื่อนั่งลงปั๊บ พุ่นแค่ความคิดของพระพุทธองค์พระพุทธเจ้า ม่านได้ยินแล้วนะ ม่านก็พร้อมเสนามารก็ลังลงจาก พญาวัดศรีมาวัด สาวดีมารลงจากเทวโลก พร้อมเสนามารพุ่งลงมา เฮ็ดให้เพิ่น หลายๆอย่าง เฮ็ดให้เพิ่นกลัว เฮ็ดให้เพิ่นย้าน เว้าตามหลวงพ่อสมภพเป่าที่เพิ่นคัดว่าว่าสิบกองขุนพล กองทัพมาร กามมาก่อน รูปเสียงกลิ่นรสต่างๆคิดจอกหลอกแจกแหล่คิด เฮ้อนางไปอยากเห็นเลขเห็นหวยคันเป็นคนเฮานะนั่นล่ะคือรูปเสียงกลิ่นรสหลง คิดฮอดลูกฮอดหลานคิดฮอดพี่ฮอดน้องคิดฮอดผู้นั้นผู้นี้คิดฮอดไร่นาตากาคิดฮอดสิ่งของ คิดอยากไปเฮ็ดอันนั้นคิดอยากไปทำนี่ ต่อไปก็ความกลัวนะย้านบัด บันดาลหาฝนแก้วฝน หอกฝนดาบ ไฟ ลมพายุพัดหมุน เทวดาตัวเดียวก็บ่มีเพราะหนีเบิดย้านอเดชแห่งมาร เพิ่นว่าพระพุทธองค์ เห็นมาอย่างสันพระองค์ตั้งใจมันหนักแน่นมั่นคงเพราะว่า ยึดคำอธิษฐานของตนเองว่า เราสิบ่ลุกขึ้นจากนี่ตราบใดบ่ตรัสรู้ พญามารก็พยายามเฮ็ดทุกอย่างให้เกิดความกลัว คันแม่นคนเฮานี่ก็มาเป็นนั่งไปแล้วขึ้นไปขึ้นมามันสิบ่เป็นโรคริดสีดวงบ่ ปวดนั่งโดนๆแนวนี่ก็สิบ่ทำให้ อ่า เป็นโรคปันดอกปันดงปวดแข้งปวดขาขึ้นมากก็ญาติเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เลือดเลือดลมไหลเวียนสิมานั่งเก็บปวดทุกข์ทรมานขึ้นไปขึ้นมา นั่งโดนภาวนาหลายสิบ่เป็นคือหลวงพ่อสมภพบ่ นั่งหลายๆสิบ่เป็นคือหลวงปู่ชาบ่ สิบ่เป็นคือหลวงปู่สอบบ่ไปแล้วบาดนี้ ผู้เพิ่นปัญญาหลายเด้มันคิด นั่งไปนั่งมา ม่านอีกซุ่มหนึ่งมาแล้วนั่งม่านสิมานั่งรับตามามื่นตาจังสิที่ได้ประโยชน์หยังไปเฮ็ดงานเฮ็ดการนำสิบ่ดีบ่ นั่งหายใจคือจังนั่งหายใจถิ่มซื่อๆบ่ประโยชน์นั่นความคิด อันนี้ม่านเข้าใจว่ามาร กิเลสมารขันธมาร เทวบุตรมารพระพุทธเจ้าเทวบุตรมารมารคือเทพบุตรน้อยก็มาแสดงต่างๆ กิเลสมารก็คือความคิดอยู่ในใจเฮาอันปรากฏเกิดขึ้นความอยากความหักความสร้างความโลภความหลงพอใจบ่พอใจ ขึ้นไปขึ้นมาเรื่องมือดูขนาดเรื่องมือขี้ขาน เออเอาไว้ก่อนเฮ็ดยามได้ก็ได้ดอกโอ้ ขึ้นไปขึ้นมานั่งไป เฮ้ยนั่งไปแล้วก็บ่ได้บรรลุธรรมมรรคผลนิพพานดอก ความอยากหลายเกิดขึ้นนั่งไปมาขึ้นไปขึ้นมาโอ้ยนั่งไปจิตสงบเห็นเลขใครแน่เว้ยถือเลขกูสิไปเฮ็ดนั่น ได้เงินร้อยล้านสิบล้านพันล้านสิไปเฮ็ดอันนั้นสร้างอันนี้สิไป ซื้อให้ซื้อหน้าให้ลูกให้หลานสร้างเฮือนสร้างชาติให้พี่ให้น้องให้พ่อให้แม่ ไปซื้อรถซื้อเรือซื้อนี่ นี่คือม่าน ต้องเข้าใจ ที่ว่าตอนพระพุทธเจ้าตรัสรู้พระพุทธองค์ผจญมาร ถ้าอยากเห็นความพิสดารไปอ่านในปฐมสมโพธิกถาเขาเว้าได้ละเอียด บานั้นก็มาเปรียบใส่กันกับเข้าปฏิบัติมันแม่นเบิดกิเลส ขันธมาร นางลงปวดแข้งปวดขามึนซ่านี่ขันธมารได้นี่ มันเอาเหตุทางอื่นบ่ได้ก็เหตุให้เจ็บแข้งเจ็บขาปวดแข้งปวดขามึนซ่า จุกหลังเสียด เจ็บ มันก็เป็นโรคที่สะดอกสะดวงบ่หรือเป็นอีหยังเป็นเองมันเป็นเองนั่นขันธมาร เหตุให้บ่สามารถจะบำเพ็ญเพียรไปต่อได้ ยิ่งผู้บำเพ็ญเพียรหลายยิ่งผู้มีบุญบารมีสูงขึ้น ก็ยิ่งม่านผจญหนักบางองค์บางท่านบางรูป เป็นหยังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ภาวนาเก่งในเส้นทุกษาต้องเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตตั้งสิบเป็นสิบปี นั่นคือว่าบารมียิ่งสูงขึ้น ทางแห่งตรัสรู้การจะบกลับของมามาเพิ่นบางอย่างมันก็เลยได้ใส่ด้วย ผลกรรมบางอย่าง หลวงปู่แหวนหมู่นี่ หลวงปู่ชอบเรานี่ แต่คันเราเข้าใจตามความเป็นจริงกรรมการกระทำมันก็เป็นไปของมันจั่งซั้น แม้นกลับมาเวียนว่ายตายเกิดบ่ภาวนาบ่เฮ็ดมันก็เป็นจั่งซี้ของมัน นี่โซแล้วก็ เอาเจ้าของให้พ้น มันจั่งสิบ่เป็นอีกต่อไปให้มันเป็นครั้งนี้ครั้งสุดท้าย ให้มันได้รับผลของกรรมเศษกรรมต่างๆก็ให้มันเป็นครั้งสุดท้ายในภพในชาตินี้ ถ้าคิดจั่งซี้ใจมันก็สิบ่ได้หวั่นไหว เพราะว่าแม้นจะกลับมาเกิดใหม่มันก็เป็นคือเก่า ผลกรรม ผลการกระทำเหตุและผลมันส่งต่อกันมาจั่งซี้ อันนี้เพิ่นให้พยายาม เพราะการภาวนาเดินจงกรมมันสิเห็นความคิดความคิดสิหลาย พระศาสดาของพวกเฮาทั้งหลายพระองค์จึงว่า สมาธิ อันเกิดบังเกิดตอนขณะเดินจงกรมเป็นสมาธิที่ตั้งอยู่ได้นาน อืมฟังเลย สมาธิเดินจงกรมตั้งอยู่ได้นานเพราะว่ามันการเคลื่อนไหวเวลามือตาเหลียว หูได้ยินเสียงตาเห็นรูปแงกปั๊บโหลดเห็นโหลด มันสิส่งใจไปนำมันสิทำการรู้การเห็นเปิดทวารเปิดทุกทวารบ่ได้หลับตาไว้ ความคิดมันก็สิฟุ้งซ่านได้ง่าย ถ้าสามารถทำใจให้สงบขณะเคลื่อนไหวจั่งซั้นได้ มันจะทำให้สมาธิตั้งอยู่นาน ขนาดย่างเดินจงกรมยังเป็นสมาธิ ประสาหยังสิไปนั่งจั่งซี้นะ ไปนั่งแฮ่งเป็นสมาธิง่ายกว่านั้นอีกพอนั่งหลับตากำหนดลมหายใจปั๊บ กายบ่ได้เคลื่อนไหวกายอยู่นิ่งกำหนด ทำความรู้สึก ทำความรู้ตัวอยู่เฉยๆแล้วก็รู้ลมหายใจคำภาวนามันก็จบแค่ มันก็สงบลงตามขั้นตอน เพราะนั้นการเดินจงกรมสมาธิภาวนามันจึงมีข้อวัตรว่าให้เฮ็ด เฮ็ดให้เป็นข้อวัตรปฏิบัติ งานการที่เฮาทำอันอื่นก็คงว่าอยู่ เฮาก็เฮ็ดไปตามขั้นตามตอน แต่ว่าให้ใส่ใจในการภาวนา และก็ ใหม่ๆเฮาก็ควรจะเดินจงกรมเดินสมาธิยืน จั่งซี้สมมุติเฮาสิยืนจักสิบนาที ยืนสิบนาทีก่อนก็ตั้งเบิ่ง ยืน การยืนก็ ยืนในท่าที่เฮาถนัดซะก่อน สิยืน กอดเอิกเอามือไขว้หน้าก็ได้ไขว้หลังก็ได้หรือหย่อนแขนก็ได้ แต่สำคัญคือว่าให้มีสติรู้ในกาย กายยืนรู้กายยืนทั้งปวง กายสิแงกซ้ายแงกแลขวาให้รู้ซะก่อน ให้รู้เมื่อคิงซะก่อนสิแงกซ้ายแงกขวา สิเหลียวดู เลยไปกว่านั้นแม้แต่การสิกระพริบตา กระพริบตาก็ทำความรู้สึก รู้ก่อนสิกระพริบตารู้ เวลาสิกระพริบตาจะเคลื่อนจะไหวจะติงนิดหน่อยนิ้วมือโปรตีน ติงให้หู้ให้ทัน บ่แม่นสักแต่ว่ารู้ทั่วซื่อๆได้บาด หู้ให้ละเอียดไป แม้แต่การเคลื่อนไปและลมสัมผัส เย็นร้อนเอ็นอ่อนแข็งลมมากระทบ มันร้อนมันเอาลู่ทั่วกาย นี่ ต้องพยายาม ทำความรู้สึกจั่งซี้